ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างตั้มจะพามา วัด มอเตอร์นะครับว่าตรวจเช็คมอเตอร์ว่า ขดลวดยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เป็นมอเตอร์ 10 แรงนะครับเป็นมอเตอร์ 10 แรง เป็นมอเตอร์อันนี้ป้ายอาจจะหายหมดแล้วอาจจะดูไม่ชัดหรอกครับมันก็ 7.5 kW นะครับก็ตีประมาณ 10 แรง 380 โวลต์นะครับรอบ 1,400 นะครับ 1,450 RPM นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ 10 แรงนะครับใช้กับเครื่องตัดปูนนะครับ ใช้เครื่องตัดปูน อันนี้ก็ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คกันนะครับว่า ขดลวดยังช็อตอยู่หรือไม่ ขดลวดยังดีอยู่หรือเปล่านะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า เราก็มาเช็คกันเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วผมก็จะเช็คว่าให้รู้ว่า ขดลวดช็อตไม่ช็อตผมจะแจ้งราคาลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู วิธีการตรวจเช็คกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนไลน์เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพจร้าน TR การไฟฟ้าด้วยนะครับเพจ Facebook ร้าน TR การไฟฟ้า และช่อง YouTube นะครับร้าน TR การไฟฟ้านะครับ ฝากติดตามผลงานของช่างตั้มด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดีๆจะได้เอามาลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ วัด และตรวจเช็คมอเตอร์นะครับเช็คขดลวดมอเตอร์ว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันดับแรกเลยเราปรับมิเตอร์ไว้ที่โอห์มนะครับเราลองดูนะครับ ครับ โอเคนะครับแล้วเราตอนนี้คือเขาจับเดลต้าอยู่นะครับ1 2 3อันนี้เป็น380 660นะครับคือจับเดลต้าก็จะแรงกำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็มาเริ่มวัดกันนะครับเราก็จะเอาตัวไหนขาไหนขาหนึ่งเป็นหลักก่อนนะครับ3ขานี้นะครับ แล้วก็จับแล้วก็วัดเลยนะครับ มาดูที่โอห์มนะครับ ขานี้ได้ 1.8 นะครับ แล้วก็เอานี้เป็นหลักนะครับแล้วเราโยกมานี้ อันนี้ 1.8 นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราลอง เท่ากับว่า 1.8 กับ 1.8 เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองโยก เมื่อกี้อยู่นี้นะครับเราก็เอานี้มาอยู่กับคู่นี้บ้างนะครับ อันนี้เหลือ 0.8 นะครับแสดงว่าขดลวดนี่ช็อตแล้วครับ ช็อต1ขดไปแล้วเราก็ลองวัดกาวดูว่าลงกาวไหมนะครับ ขดลวดอาจจะไม่ลงกาวนะครับแต่อาจจะมี ขดลวดยังไม่ลงกาวแต่คือ แต่ช็อตครับขดลวดช็อตไปแล้วหนึ่งขดนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ คือค่าโอห์ม3ขานี้จะต้องใกล้เคียงกันหมดนะครับตอนคือก็เกือบเท่ากันนะครับ นะครับ 1.8 1 1.8 สองอันนี้เท่ากันนะครับ แต่ข้ามมาอันนี้ อันนี้เหลือ 0.8 แสดงว่ามอเตอร์ตัวนี้ช็อตแล้วนะครับ การตรวจเช็คมอเตอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเช็คมอเตอร์3เฟสนะครับ อันนี้คืออาการเช็คของมอเตอร์3เฟสนะครับ ไฟ 380 นะครับ แต่ว่าถ้าการเช็คมอเตอร์ 220 โวลต์ก็จะเป็นต้องวัดค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องวัดค่าอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้3เฟสจะเช็คเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ทางตั้มฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ